มาดูกันว่า Dead by จะมีเทคอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พี่ม้ามีโปรเจกต์เยอะมากๆนะพี่ม้าการันตีเลยครับว่า โปรเจกต์ที่จะทำมานั้น มันทำให้พี่กับพ่อตายแน่นอนครับ พี่บอกเลย กล่องข้าวเป็นโฟมระวังจะเป็นมะเร็งไม่เป็นไรพี่คิง สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่กินเราจะตายเพราะความหิวครับพี่ชาย เพราะฉะนั้นเรายอมเป็นมะเร็งดีกว่าที่เราตายครับพี่ อย่าลืมนะแกใครที่พอมีกำลังทรัพย์ฝากด้วยนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะเพื่อให้พี่ม้าได้พักผ่อนนะฮะ อุ้ย อะไรอ่ะคุณจิน เชี่ยคุณจินให้10 sub ขอบคุณครับ โค้งสุดท้ายแล้วแชท14 sub สุดท้าย คุยป้อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับผมครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่มาสเตอร์พันหน้าแล้ววันนี้เราจะมาบอกว่าป้อจัง sub ครบ8 เดือนแล้วขอบคุณมากครับ อุ้ยแกเราจะร้องไห้ว่ะ ไอ้เฮียจะร้องไห้จริง อุ้ยคุณจริงขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากขอบคุณป้อด้วยครับขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับ11 sub ด้วยนะแชท คือ ช่วงนี้มันหนักหนาแหละพี่มาร์ทแบบนิดนึงอ่ะ
ไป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 
อุ้ยขอบคุณน้องทัศน์ครับ
คุณพี่โดเนทมาเท่าไหร่คะ
ขอบคุณ100 bit นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนเลยครับ เฮ้ย อุ้ยขอบคุณพ่อด้วยครับ ไอ้เหี้ยจะร้องไห้ แล้วเราควรจะทำยังไงต่อคือจังหวะนี้มันคือจังหวะที่เรามี38แล้วว่าอีก12เอง ไอ้เหี้ยมือสั่นไฮครั้งแรก แล้วมันจะปิดยังไงอ่ะมันจะปิดไฮยังไงแก เราปิดไฮยังไงอ่ะไฮเทมันปิดยังไงอ่ะ หยุด7 วันไปจุ่มช่องไหนดีนะได้หมดเลยครับ แนะนำช่องที่มีคุณภาพหน่อยก็จะเป็นอแลงนี่กับอโปครับอโปน่ารักนะอโปน่ารักจริงๆ จังหวะพรุ่งนี้ไปพักไงแต่ว่ายังไม่พักจะดีเลยประมาณวัน2 วันเดี๋ยวมันมีเรื่องต้องคุยกับชาวแชทก่อนเพราะว่า พี่มาร์ทอยากไลฟ์เรื่องไอ้นี่ด้วยอยากไลฟ์เรื่อง ขอบคุณ อุ้ยจะร้องไห้ว่ะ อุ้ยแก ขอบคุณครับ อุ้ยแกน้ำตาไหลจริง เนี่ย อุ้ยขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ได้ข้าวต้มแล้วทีนี้ เจริญเจริญครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกคนนะขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญมากๆนะฮะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยแล้วไฮเทนขึ้นเวล6เลยอะกำลังจะเวล7แล้วอะ ไม่ต้องเล่นแล้วพี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบ ขอบคุณคุณจินมากๆครับขอบคุณท่านจินมากๆขอบคุณพี่ดิวด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณป้อด้วยนะขอบคุณจริงๆ คือ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมัน เชี่ยเราไฮเทนเวล6อ่ะคือไปไกลมากๆอ่ะ สวัสดีน้องเอ็มครับ ยังไม่จบด้วยอ่ะ มันปลดไปถึงไหนแล้ววะน่ะมันปลดไปอะไรไปบ้างแล้ววะน่ะ คุณเมย์สวัสดีครับโอ้ย อุ้ยแล้วประเด็นคือมันเริ่มจากคุณจินกับน้องทัศน์ที่ตั้งหัวรถไฟขึ้นมาขอบคุณนะครับขอบคุณสองคนด้วยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณไม่ว่าจะเป็น bit นะไม่ว่าจะเป็น donate ไม่ว่าจะเป็น gift sub ไม่ว่าจะเป็นอะไรขอบคุณมากๆจริง ขอบคุณครับผมครับอโปไปเล่น Apex แล้วนะครับท่านอาจารย์โชคดีขอบคุณครับอโปเจอกันครับทุกคนพี่มามีไฮเทแล้วนะ เราก็เพิ่งรู้ว่ามันทำอะไรได้อะมันแล้วมัน ไม่จบด้วยว่ะ แล้วเราได้อะไรอ่ะ โอ้ ช่องเรามันก็จะได้นี่เพิ่มมันจะได้ emote เพิ่มเป็นแบบ emote พิเศษสำหรับช่องเรา เป็น emote Hive ว้าว พรุ่งนี้หาช่องอื่นแล้วสิใจเย็นๆมันได้ emote เพิ่มครับมันได้อีโมจิเพิ่มเป็น emote พิเศษเฉพาะคนที่ติดตามช่องนี้ครับมันจะเป็น emote ที่เรียกว่า emote Hive ครับมันจะเป็น emote จากรถไฟอ่ะคุณมิมิ มันจะแจกเรื่อยๆครับ เนี่ยเหมือนที่ป้อกดนะครับก่อนหน้านี้มันจะไม่มีแต่ว่าเนี่ยมันปลดให้ละ เนี่ยเหมือนที่น้องทัศน์กดเนี่ยน่ารัก